สวัสดีครับพบกับ O jO ชาแนลนะครับผมวันนี้อย่าแปลกใจนะทำไม O jO มานั่งอยู่ข้างระหว่างกลางซุ้มล้อนะครับผมวันนี้ผมจะมารีวิวตัวนี้นะครับผลิตภัณฑ์ปะยางฉุกเฉินนะครับผม เวลาเราไปไหนหรือเดินทางไกลไม่ว่าผู้หญิงหรือเด็กเล็กก็สามารถใช้ได้ครับและใช้งานได้ง่ายใช้งานได้จริงครับผมที่สำคัญครับผม เมื่อเราใช้ครับเราควรคำนึงถึงความเร็วนะฮะ ความเร็วของเราก็คือไม่เกิน80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผมเพราะว่าต้องเข้าใจนะครับว่ายางเราไม่สมบูรณ์นะครับ เราสามารถปะยางฉุกเฉินและ ขับไปเพื่อไปหาร้านปะนะครับผมไม่ว่าปะรูปแบบ แทนตัวหนอนสติมร้อนสติมเย็นนะทุกคน นี่ครับผมซึ่งผม จะพิสูจน์ให้ทุกคนดูนะครับว่าใช้งานได้จริงหรือเปล่านะครับปะยางฉุกเฉินแต่ที่จริง ยี่ห้อนี้ครับผม ผมใช้มาค่อนข้างหลายครั้งแล้วนะครับประทับใจของเขานะว่าใช้งานได้จริง อย่างที่หลายๆคนรีวิวไว้นะครับผมเดี๋ยวเราจะพาไปดูแผลนะทุกคนแผลยางนี้ครับว่าไปโดนอะไรแทงนะครับผมนะครับ ทุกท่านจะเห็นนะครับว่าจะมีตะปูเดี๋ยวเราจะซูมให้เห็นนะครับ นี่นะครับผมจะเห็นตะปูนะครับเดี๋ยวเราจะทำการ mark นะทุกคน mark ให้เห็นนะครับเนี่ย นะ เราจะไป ปะที่ร้านปะยางนะครับผมอันนี้เราจะ mark ให้ดูนะครับรอย mark นะว่าโดนตะปู ซึ่งผมโดนมาหลายวันแล้วทุกคน แต่ยังไม่ไปปะพอดีรอปะยางฉุกเฉินนะครับ เดี๋ยวเราจะมาวัดลมยางดูนะครับว่า ลมยางเราเหลือเท่าไหร่นะครับผมเหลือกี่ปอนด์นะ หรือเรียกอย่างว่า PSI นะครับผม ปอนด์ต่อตารางนิ้วนะทุกคน ก็จะเหลืออยู่ 10 กว่าๆนะครับผม นี่นะครับผม ผลิตภัณฑ์ปะยางฉุกเฉินนะทุกคน จากนั้นเราก็ทำการนี่เลยครับผม เกี่ยวให้เข้านะทุกคน พยายามหมุนให้ การเปิดฝานะครับผม นี่นะครับผม แล้วก็จะทำการเติมลมยางนะครับผม นี่ครับสังเกตนะว่า ลมยางขยายนะครับผมจากที่เป็นแบนก็เริ่ม ขึ้นแล้วนะครับผม สามารถใช้เวลายามฉุกเฉินได้นะครับเวลาช่วง ที่ฉุกเฉินกลางทางนะผู้หญิงผู้ชายก็สามารถใช้ได้ครับกลางค่ำคืนโดยเฉพาะผู้หญิงนะครับผม จะได้ไม่ต้องเสียเวลาเปลี่ยนยางอะไหล่นะคนสามารถใช้ ตัวนี้แทนได้ครับฉุกเฉินช่วย ป้องกันเหตุอันตรายใดๆนะครับ สำหรับกรณีผู้หญิงเนาะ บางทีกลางค่ำคืนก็อันตราย ใช้งานง่ายสะดวกครับผม พกพาไว้ในรถนะครับผม คำแนะนำคือ1กระป๋องใช้ต่อ1ล้อนะครับผม และใช้ได้ครั้งเดียวนะครับผม ใช้หมดนะทุกคน ไปเรื่อยๆครับ ยางของเราเริ่ม แข็งแล้วทุกคน เราก็จะทำการ ขับไปหาร้านปะได้แบบสบายๆทุกคน ครับผมหลังจากเรา ฉีดน้ำยาปะยางฉุกเฉินไปแล้วนะครับผมตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปหาร้านปะยางกันนะครับครับผมหลังจากนั้นนะครับผมเราจะทำการขับรถด้วยความเร็ว 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับไม่เกินนี้นะทุกคน ขับรถไปหาที่ปะ ยางนะครับผมใกล้บ้านท่านหรือว่าระหว่างทางนะครับผม ใกล้ที่ไหนสะดวกที่ไหนก็ไปที่นั่นนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปกันเลยนะครับทุกคน ไปปะยางกันทุกคน ครับผมตอนนี้เราก็มาถึง ร้านปะยางแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะเอารถเข้าไปปะยางนะทุกคน ตอนนี้เรานั่งรอครับผมรอให้ช่างเอารถไปปะยางครับสติมนะทุกคน เดี๋ยวเรามารอดูผลงานกันนะครับผม ปะยางเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรากลับกันเลยดีกว่าคน สภาพหลังจากปะแล้ว นี่นะครับหลังจากที่เราไปปะยางแบบสติมดอกเห็ดนะครับผม หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ครับ แล้วก็จะ สวยงามออกกัน ไม่ให้เศษหินเศษ ทรายเข้าไปอุด อีกนะครับผม ป้องกันปัญหา กรวดหินดินทรายเข้าไปอุดในรูที่โดนตะปูนะครับผม ครับผมเป็นไงบ้างครับกับการใช้รีวิวปะยางฉุกเฉินบอกต่อนะครับผมลองหาซื้อมาติดรถได้นะครับไม่ว่า คนเฒ่าคนแก่หรือเด็ก หรือว่าผู้ชายใครก็แล้วแต่ครับทุกคนที่มีรถยนต์มอเตอร์ไซค์ ที่เป็นยางเรเดียนนะสามารถใช้งานได้จริงครับผมพกพาสะดวกกลางค่ำกลางคืนหรือที่เปลี่ยวครับ ในทางที่ทุรกันดารที่ไม่มีร้านปะยางหรือว่าห่างไกลร้านปะยางสามารถใช้ได้ครับ สามารถวิ่ง ระยะทางประมาณ100กว่าโลก็โอเคครับสามารถใช้ได้นะ วิ่งด้วยความเร็วที่จำกัดที่เขากำหนดนะไม่เกิน 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผมสามารถใช้งานได้จริง มีของดีก็อยากจะบอกต่อครับผม ลองหาซื้อติดรถดูนะครับผม นี้ผมน่าจะเป็นกระป๋องที่ 5 ของผมแล้วนะยี่ห้อนี้ใช้งานได้ดีครับผม ครับผม วันนี้ O jO ชาแนลนะครับผมนำสาระดีๆมาฝากทุกคนนะครับเก็บความรู้เล็กๆน้อยๆครับ สำหรับคนที่เดินทางหรือใช้รถยนต์เป็นประจำนะครับผม สะดวกรวดเร็วครับผม ที่สำคัญครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมเช่นเคยครับผมถ้าชอบคลิปดีๆสาระดีๆจาก O jO ชาแนลครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ O jO ชาแนลกันจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย